ผลผลิตทางการเกษตรที่เห็นอยู่นี้ค่ะคือความสำเร็จของเกษตรกรหัวใจไม่ท้อที่ยึดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการใช้ชีวิตและการสร้างอาชีพแบบพอเพียงและยั่งยืน คุณปรีชา nukaow แต่เดิมประกอบอาชีพเป็นกรรมกรรับเหมาก่อสร้างแต่ด้วยความที่อาชีพนี้มีการลงทุนและความเสี่ยงสูงทำให้คุณปรีชาและคุณจัญญาพันอาชีพมาลองทำการเกษตรโดยเริ่มต้นจากการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวแบบปลูกข้าวโพดแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จขาดทุนจนเป็นหนี้สิน จนเมื่อประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาค่ะได้เข้าร่วมโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงทำให้ได้เข้าใจถึงการทำการเกษตรแบบยั่งยืนมากยิ่งขึ้นเริ่มทำบัญชีครัวเรือนอย่างต่อเนื่องและวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันรวมถึงตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป
ก็ได้ไปศึกษาดูงานที่ห้วยทราย โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของในหลวง ก็ได้ดูได้คิดได้อะไรก็เห็นดีเห็นทางนู้นทางนี้ได้เห็นช่องทางพอเห็นช่องทางแล้วก็เอามาปฏิบัติธรรมที่เรามีแรงบันดาลใจพอดีเมื่อที่ว่าเราทำบัญชีครัวเรือนกันมาเนี่ยโครงการรักป่าสร้างคน84ตำบลวิถีพอเพียงพอเข้าไปร่วมกับเขาแล้วเนี่ยเขาก็เลยชวนทำวิถีพอเพียงถวายในหลวงครบ84พรรษาก็เลยทำด้วยทีนี้เราก็ปลูกทุกอย่างเลยดิปลูกทุกอย่างปลูกที่ทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกอะไรอย่างเงี้ยพอเจ้าหน้าที่เขาก็มาดูเขาก็คงพอใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขามากระซิบบอกว่า โอ้โหนี่เนี่ยดีนะว่าเราเนี่ย ได้เป็นอาซาถามว่าอาซาอะไรเลยเขาบอกว่าอาซาพระราชา พอบอกว่า อาซาพระราชาเนี่ย มันตื้นตัน
ซึ่งปัจจุบันคุณปรีชาได้ทำการเกษตรแบบผสมผสานที่ปลูกพืชผักสวนครัวหลายประเภทแบบผักพื้นบ้านที่ทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศและแมลงเริ่มเลี้ยงไก่ไว้เพื่อทานเองในครัวเรือนประมาณ10ตัวทำให้มีไข่ไก่ทานทุกวันเมื่อคำนวณว่าการเลี้ยงไก่น่าจะสร้างรายได้ทุกวันก็ได้เลี้ยงไก่ไข่เพิ่มและเลี้ยงหมูหลุมที่ถือว่าเป็นเงินออมสำคัญเพราะไม่ต้องลงทุนมากอาหารก็เป็นพืชผักในสวนทำให้ได้เนื้อหมูคุณภาพดีและปลอดสารเคมี คุณปรีชาสามารถประยุกต์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงและผลจากอดีตจนถึงปัจจุบันของการขยันออมเงินทุนทรัพย์ทำให้ครอบครัวนั้นไม่ต้องมีภาระหนี้สินใดๆเงินออมส่วนหนึ่งที่เหลือจึงเป็นเงินออมเพื่ออนาคตของครอบครัวค่ะ ครอบครัว nukaow ค่ะคืออีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะทั้งการประหยัดอดออมและนำสิ่งที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและยั่งยืนค่ะ สุเมธ มะปรางหวานถ่ายภาพกนิกาตระกูลสาทีมข่าวช่อง 13 Family รายงาน